suriya bungwiset YouTube Channel ช่องนี้มีหลากหลาย เหยี่ยวข่าว
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆ ท่านครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญ จังหวัดสุรินทร์ สามารถสกัดจับนายพรานที่กำลังเข้าไปต่อไก่ป่าได้สองคน ไปติดตามรายละเอียดของข่าวกันเลยครับ เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญ จังหวัดสุรินทร์ สามารถจับกุมนายพรานที่กำลังเข้าไปต่อไก่ได้สองคน หนึ่ง นายอดิศักดิ์ อนุลาวัน อายุ 27 ปี อยู่บ้านเลขที่ 15/2 หมู่ 3 บ้านเสกกอง ตำบลหนองใหญ่ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ สอง นายชาญ เครือจันทร์ อายุ 20 ปี อยู่บ้านเลขที่ 104 หมู่ 6 บ้านลังโกม ตำบลหนองใหญ่ อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ เจ้าหน้าที่ได้ตรวจยึดอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิด บ่วงดักสัตว์เก้าชุด ไก่แจ้ซึ่งเป็นไก่ต่อสามตัว กรงสัตว์หนึ่งอัน กระเป๋าเป้สะพายหลังหนึ่งใบ กระเป๋าเป้สะพายข้างหนึ่งใบ เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาผิดตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2562 ฐานร่วมกันเข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยบ่ได้รับอนุญาต และฐานร่วมกันนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าโดยบ่ได้รับอนุญาต จุดเกิดเหตุบริเวณป่าทิศใต้บ้านแนงมุด ตำบลแนงมุด อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญ เจ้าหน้าที่ได้ทำบันทึกตรวจยึดจับกุม ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกาบเชิง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ในการกระทำผิด เก็บรักษาไว้ยังที่ทำการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยทับทันห้วยสำราญ เพื่อไว้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีต่อไป จบข่าว suriya bungwiset รายงาน
ป่าคือสมบัติของคนไทยทั้งชาติ อย่าให้การดูแลรักษาป่าต้องเป็นหน้าที่ของคนกลุ่มเล็กๆ เพียงไม่กี่คน หัวหน้าวิเชียร ชินวงศ์